สวัสดีครับเอ่อวันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาเรานึกถึงการปฏิบัติธรรมเนี่ย ส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรครับ ความสงบ ความสบายใจอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าลองมองอีกมุมหนึ่งล่ะครับ มันจะเป็นไปได้ไหม ว่าเป้าหมายจริง ๆ ของการปฏิบัติธรรม อาจจะเหมือนการเอ่อการขัดเกลาหรือกระทั่งผ่าตัดสิ่งไม่ดีในใจเราออกไป มากกว่าแค่แค่การไปหาความสุขสงบเฉย
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันโยงไปถึงเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้พอดีเลย คือเรื่องของสัลเลขสูตร
ๆ สัลเลขะ
ค่ะ เป็นพระสูตรสำคัญในพระไตรปิฎกบาลีที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า ธรรมะเนี่ยคือเครื่องขัดเกลาสิ่งสกปรกในใจเราโดยตรงเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องทำบุญ หรือไปขอพร หรือแม้แต่การมีความสุขจากสมาธิเท่านั้น
คำว่าสัลเลขะนี่ฟังดู เอ่อ เข้มข้นดีนะครับ มันแปลว่าอะไรล่ะครับ
ใช่ค่ะ คำนี้ถ้าแยกรากศัพท์นะคะ สันละเนี่ยแปลว่าลูกศรหรือของมีคมค่ะ
ครับ
ส่วนเลขะก็คือการขูด การขีด หรือการเกลาให้มันเรียบ พอรวมกัน สัลเลขะก็เลยหมายถึงการขูด การถาก หรือว่าการถอนเอาลูกศรออกไป
ลูกศรที่ว่านี่คือ
ก็คือกิเลสตัณหาต่างๆ ที่มันปักอยู่ในใจเราเนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นพวกความโลภความโกรธความหลงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับเรามีหนามตำอยู่ แล้วเราก็ต้องบ่งมันออก ซึ่งบางทีเราอาจจะชินกับหนามจนลืมไปแล้วว่ามันเจ็บ แล้วพระสูตรนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมพระพุทธองค์ถึงตรัสเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็มีที่มาจากการที่มีผู้สงสัยนะคะ แล้วก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า เอ๊ะ การปฏิบัติธรรมมันมีตั้งหลายแบบ ทั้งรักษาศีล ทำสมาธิ ฟังธรรม แล้วอะไรกันแน่ที่เรียกว่าเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสจริงๆ
ครับ แล้วพระองค์ทรงเน้นประเด็นไหนเป็นพิเศษครับในเรื่องนี้
จุดสำคัญที่พระองค์ทรงเน้นย้ำเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเตือนไว้ด้วย ก็คือว่า อย่าเพิ่งไปพอใจแค่สิ่งที่เราทำภายนอก หรือแค่เปลือก
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น การมีศีลครบถ้วน หรือการทำสมาธิได้ดี ได้ฌานอะไรแบบนี้ค่ะ พระองค์บอกว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ว่าลึกๆในใจเราเนี่ยยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉาริษยา หรือความยึดมั่นถือมั่นมากๆอยู่เนี่ย อย่างนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการขัดเกลาจริงๆ ตามความหมายของสัลเลขธรรมนะคะ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าแก่นแท้จริง ๆ มันคือเรื่องของเจตนา คือความตั้งใจที่จะหันมามอง แล้วก็จัดการกับกิเลสที่มีอยู่จริง ๆ ในใจเรานี่เอง ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือทำดีเพื่อหวังผลอย่างอื่น หรือแม้กระทั่งติดอยู่ในความสุขจากสมาธิ แต่ไม่ได้เอามันมาใช้ลดกิเลสเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สัลเลขธรรมคือการลงมือปฏิบัติกับใจตัวเองจริงๆ เป็นการทำงานข้างในเลยที่ต้องใช้ความตั้งใจจริงจังเหมือนที่เปรียบเทียบเมื่อกี้เนี้ยค่ะ อาจจะเหมือนการผ่าตัดที่ต้องใช้เครื่องมืออย่างระวัง เพื่อเอาเนื้อร้ายออกไปจริงๆ ไม่ใช่แค่ทายาข้างนอกให้มันบรรเทาไปชั่วคราว
อืม เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ แล้วถ้าอย่างนั้นมันไปเชื่อมโยงกับหลักปฏิบัติสำคัญอย่างอริยมรรคมีองค์แปดได้ยังไงบ้างครับ
โหเชื่อมกันโดยตรงและสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ คือถ้าเรามองว่าอริยมรรคมีองค์แปดเป็นเหมือนชุดเครื่องมือผ่าตัดชั้นดีที่เรามีอยู่แล้วนะคะ
ครับ เช่น สัมมาทิฏฐิ สัมมาสติ สัมมาวายามะ
ใช่ค่ะ พวกนั้นคือเครื่องมือ ส่วนสัลเลขธรรมก็คือเจตนาและวิธีการที่เราจะเอาเครื่องมือเหล่านั้นมาใช้แบบจริงๆจังๆ เพื่อขัดเกลาหรือผ่าตัดกิเลสในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ คือต้องรู้ก่อนว่าต้องตัดอะไรออก อันนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ แล้วก็ต้องมีสติรู้ตัวขณะที่กำลังตัดก็คือสัมมาสติ แล้วก็ต้องลงมือตัดจริงๆด้วยความเพียรไม่ท้อถอย อันนี้ก็สัมมาวายามะ ประมาณนี้ค่ะ
ฟังดูเป็นการปฏิบัติที่ต้อง เอ่อ เรียกว่าต้องเผชิญหน้ากับความจริงมากๆเลยนะครับ แล้วในพระสูตรมีหลักการหรือตัวอย่างการขัดเกลาอะไร ที่ท่านเน้นไว้เป็นพิเศษไหมครับ
มีหลายข้อเลยค่ะ ที่ชัดๆก็เช่น การฝึกไม่ให้ใจเรากำหนัดยินดี หรือว่าเกิดความขัดเคืองง่ายๆ กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์ที่มันเข้ามากระทบเราตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็มีการไม่พยาบาท ไม่คิดปองร้ายใคร การลดละความถือตัวหรือมานะ ที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆ ว่าเราดีกว่าเขา แย่กว่าเขาอะไรแบบนี้
อือหือ
และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือการฝึกวางใจให้เป็นกลางๆ ไม่หวั่นไหวไปง่ายๆกับสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมแปดนะคะ
โลกธรรมแปด อ๋อ ที่ว่ามีลาภเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา แล้วก็มีสุข มีทุกข์ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การที่เราเจอเรื่องพวกนี้ในชีวิตประจำวันแล้วสามารถรับมือกับมันได้ โดยที่ใจเราไม่แกว่ง ไม่ฟูไม่แฟบไปตามมันง่ายๆเนี่ย ถือว่าเป็นการขัดเกลาภายในที่ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้แค่เรื่องโลกธรรมแปดนี่ก็เหมือนเป็นบททดสอบใหญ่ในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยนะครับ การจะฝึกให้ใจไม่หวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้ได้นี่ ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญทางจิตใจ แล้วก็ความเพียรสูงมากจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แนวปฏิบัติแบบสบายๆชิลๆเลย
ใช่ค่ะ มันคือการว่ายทวนกระแสของกิเลสที่เราคุ้นเคยกันมานาน แต่พระพุทธองค์ก็ตรัสยืนยันว่า นี่แหละคือหนทางของการขัดเกลาที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์และก็ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง
มีลูกศรคือกิเลสอันไหนที่มันแหลมคม แล้วก็คอยทิ่มตำใจเราอยู่บ่อยๆ หรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องตัดสินใจ เริ่มลงมือขัดเกลามันออกไปอย่างจริงจังสักทีก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับวันนี้